กล้วยไม้ตระกูลหวายนะคะ สีเหลืองอมเขียว มีกลิ่นหอมอ่อนๆ เดินผ่านก็ได้กลิ่นแล้วค่ะ หอมจริงๆค่ะ หอมแบบสบายใจเย็นใจค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะ พี่นาก็ขอเก็บบันทึกไว้นะคะ ปีหนึ่งออกดอกครั้งหนึ่งนะคะ เก็บเอาไว้ดูนะคะทุกคนเขาจะออกดอกในช่วงหน้าหนาวเนาะ หน้าอื่นๆถ้าอากาศมันดีเขาก็ออกมาให้ชมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าดอกจะไม่งามเหมือนกับหน้าหนาวนะคะ พี่นาก็อย่างที่ทำคลิปไปนะคะ บำรุงด้วย น้ำซาวข้าวนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มชูกำลังด้วยนะคะ ผสมน้ำฉีดพ่นไปนะคะทุกคน ขณะที่พี่นายืนถ่ายทำวิดีโออยู่นี้นะคะ จะได้กลิ่นหอมอ่อนๆของกล้วยไม้ชนิดนี้นะคะทุกคน บอกเลยสวยงามมากๆค่ะ กำลังจะแทงช่อออกมาอีกหนึ่งช่อนะคะ ชมเพลินๆ ชมความสวยงามของกล้วยไม้ตระกูลหวายนะคะ สีเหลืองอมเขียวค่ะ